มาพูดถึงเรื่องแบงค์ ที่เราใช้กันตอนนี้คือ ช่วงนี้โดนระบาดโดนกันที่ว่า โดนกันทุกวันทุกวี่ทุกวันเลยนะครับตอนนี้ก็คือ เราจะมาบอกกันว่าวิธีดูทุกชนิดเลยแบงค์ที่ปัจจุบันที่ว่าสนามจริงเลยก็คือ มีตั้งแต่แบงค์ พัน 500 100 50 20ก็คือเอามาดูเลย เรื่องราวของเราถ้ามันอยู่ที่กลางแจ้งนะแบงค์เราจะเริ่มจากแบงค์20ก่อนเลยแล้วกัน ถ้าเราอยู่ในที่กลางแจ้งเนี่ยเรามีวิธีดู คนก็ส่วนใหญ่ก็จะหลังๆ ถ้าเขาบอกมุมเนี่ยเห็นเขาว่าเป็นมุม เห็นไหม เป็นรูปพระบรมเนี่ย รัชกาลที่10เนี่ย แต่เดี๋ยวนี้เขามีกันหมดแล้วนะ เขาทำกันได้หมด เรามาดูวิธีดูแบงค์20เลย เนี่ยเราดูด้วยสนามจริง เรามองลงไปเลย เราต้องหาจุด ที่ว่าจุดสำคัญให้ได้ว่า มันคือจุดอะไร เนี่ย ของจริงเนี่ยมันต้องมี เขาเรียกว่า มีลวดลายของการประดิษฐ์เนี่ย แต่เป็นแบงค์พลาสติกเนี่ยนี่กึ่งแบบพลาสติกนะมันจะดูยากแต่รูปไปเนี่ยมันจะเรียบไปหมดเลยนะ แต่มันก็จะมีนิดๆเนี่ยตรงนี้มันจะมีนิดๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดูยากมาก แต่แบงค์20มันเป็นแบงค์ที่ คนไม่ค่อยทำปลอมกันเยอะเพราะไม่คุ้มกับการเวลาถ้าพลาดท่าไปถูกจับอย่างนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบงค์เขาจะใช้แบงค์ พัน แบงค์500แบงค์100ถ้าเราอยู่กลางแจ้งเนี่ย เราจะดูยังไง ดูหลักการเลยนะ อยู่กลางแจ้งเนี่ยครับ เราหาเลย มันจะมีตัวอักษร พวกนี้ เนี่ย เราดูที่ลวดลายอันนี้เลย ลวดลายอันนี้มันจะเป็น งานละเอียดเดี๋ยวจะค่อยๆดูนะ เห็นไหมครับ เรามองที่ผิวของแบงค์เนี่ย ถ้าเราอยู่ข้างนอกแบบพระอาทิตย์เนี่ยเงี้ย เราจะเห็นเลยเห็นไหม ว่าเส้นเนี่ยมันเป็นเส้น เหมือนคล้ายๆ เอามาต่อกันอย่างเงี้ยแต่มันจะละเอียดมากกว่าแบงค์กระดาษ อันนี้คือกึ่งผสมพลาสติกเป็นโล เทคนิคของเขาผสมพลาสติก มันจะปราณีต ก็คือจะถี่แต่มันเป็นตารางเส้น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 ลายเส้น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 เห็นไหมครับ อันนี้คือเราให้ดูแดด ถ้าดูแดดเนี่ยเราจะทราบ เห็นไหม ส่วนแบงค์50เริ่มเป็นกระดาษเยอะขึ้นมาแล้วมีทั้งพลาสติกอันรุ่นนี้เป็นกระดาษ หลักการจะเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม เราจะดูเรื่อยๆ ถ้าเรามองไม่ชัดเนี่ยเราเอาใส่มือถือดูเลยเนี่ยดูถือแบบที่เราดูเนี่ยเราดูเห็นมันจะเห็นขยายเห็นไหม ใช้มือถือเนี่ยขยายชัด เราจะสามารถเห็นทันที นี่เจอละเห็นไหมเราเห็นเส้นนี้ไหมครับ เส้นคำว่า50 บาท อันนี้สนามจริงเนี่ยนะเอาแบงค์ที่ใช้กันอยู่เลยนะ เส้นนี้แหละ เราพลิกดู เห็นไหม ของเลียนแบบทำไม่ได้ครับ เห็นไหม ถ้าอยู่กลางแดดเราพลิกเส้นนี้ก่อนเลย แล้วก็มองไปที่ ความละเอียด ถ้ากลางแดดนะแต่ถ้าไม่กลางแดดสิ่งที่จะพลาดพวกเราจะพลาดท่ากันก็คือที่มืด ที่มืดที่ไม่มีแสงหรือกลางคืนเราจะพลาดกันตรงนี้แต่ถ้ากลางแดดส่วนใหญ่ ไม่พลาดครับ เห็นไหม อันนี้คือดูด้วย เรียกว่าดูด้วย อันนี้เป็นภาพที่อยู่ในช่องนี้ อันนี้ดูแบบเร่งด่วนโดยที่ว่าไม่ได้มีอะไรไม่มีอุปกรณ์อะไรไม่มีแว่นขยายไม่มีอะไร เห็นไหมวิธีดู สองแบงค์มาแล้วนะครับ อันนี้ดูไปแล้ว เจอแล้วอันนี้แบงค์20เมื่อกี้นี่เห็นไหม เบอร์20เห็นคำว่า20ไหม มันจะเป็น เหมือนชุบมาเงาอ่ะถ้าเราฉายไฟมันจะเป็นเหมือนทองชุบที่เงาเงานะกำไลทองที่เงาเงา เวลาเราโดนไฟมันจะดิ้น เห็นไหมมันจะสู้แสง อันเนี้ยนี่คือแบงค์20อย่างใบเมื่อกี้ไม่ค่อยเห็นอาจจะเก่าหรืออะไรพวกนี้ เห็นไหมสู้แสง อันนี้คือกลางแดดเราส่องได้เลยเนี่ย ดูอันนี้ก่อนเลย เห็นไหมกี่ใบกี่ใบ บางใบก็ไม่มีนะบางใบเก่าไป อันนี้ก็มีเห็นไหมมันสู้แสง ต่อไปแล้วก็จะเร่งเร็วเลยว่าเหมือนกับทุกใบ ของแท้ อย่างแบงค์20นี่แล้วก็ลายเส้น มีลายเส้น เส้นนี้อีกเส้นหนึ่ง ลายน้ำเงิน อันนั้นไม่ได้สู้แสงเฉพาะ20ด้วยนะเนี่ยนี่เริ่มมาเห็นมันเป็นเฉพาะไอ้ทั้งบัวทั้งสีม่วงสีชมพูเนี่ยมันจะสู้แสงหมดเลยนะ ซึ่งของเลียนแบบทำไม่ได้ เห็นไหมครับ ไม่ทราบว่ามีกี่รุ่นบางรุ่นก็หายไปป่ะ บางรุ่นมันยับ บางรุ่นยับ เนี่ยหลักใหญ่ตรงนี้อันนี้คืออยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกเราไม่มีเวลามากบางทีทอนให้ลูกค้าเยอะหรือว่า จะใช้อันเนี้ย มันจะมี3มิติ คือ3มิติก็คือสีทอง มองอย่างนี้เหมือนสีม่วงม่วงเข้มแล้วก็พลิกไปเป็นสีม่วงอ่อนนะ3มิติ นี่คือแบงค์20นะ เห็นไหม ดูไม่ยาก เนี่ยข้างบนก็จะมีปั๊มตอกเป็นเลขหนักเลยแต่แบงค์20ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปลอมแล้วครับแต่เรารู้เอาไว้ เป็นเอาไว้ เรียกว่ามีความรู้ไว้ เวลาเจอมา เนี่ยให้ดูตรงนี้ มีทุกใบเห็นไหม มีมากมีน้อย อันนี้จุดเรียกว่า จุดทำไม่ได้นะ มาดูด้านหลังแบงค์20มันก็จะเหมือนด้านหน้าเห็นไหม นี่คือด้านหลังนะครับ นี่เหมือนเขาว่าเขาฝังอยู่นะเนี่ย คล้ายๆแผ่นนี้ฝังอยู่ข้างในอีกทีหนึ่งอยู่ตรงอยู่ในแบงค์เนี่ยนะซึ่งมันเล็กมาก ซึ่งเอาเล็บขูด ก็ ไม่มีคลื่นเลย ก็คือฝัง แทบจะเป็นเนื้อเดียวกันนั่นแหละ การพิมพ์เขามีเทคนิคในการพิมพ์ของเขา ส่วนมาดู50นี่50ก็ให้ดูที่เส้นสีม่วงเส้นนี้เป็นลุงที่เมื่อกี้ทราบกันแล้ว เบื้องต้นเลยเห็นไหมดูว่ามีเขียน20 บาทมีอะไรไหมดูงาน อันนี้ไม่ได้20 บาทนะเมื่อกี้ดูผิดขออภัย50 บาทนะครับ แล้วทำไมตรงนี้มี20ด้วยล่ะ งง ตรงนี้เขียน50แต่ตรงนี้เขียนอ๋อ กลับข้าง เข้ามาดูตรงนี้ อ๋อมัน50ฝั่งนี้50เนี่ยถูกแล้ว ถ้าเรามองอีกฝั่งหนึ่งก็จะเขียน50ตรงนี้นะถ้าเรากลับมาอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าเราส่องด้วยแดด ถ้าส่องทะลุไปตรงนี้ ก็จะเขียนคำว่า50แต่นี่คือกลับหัว ก็คือใบเนี้ย เหมือนกับว่าเขา พิมพ์ทะลุคล้ายๆพิมพ์ลงไปเป็นสี อีกมิติหนึ่งสองมิติ ซึ่งทำยากนะ เนี่ย มีความเงาอยู่ ไปกันที่แบงค์ร้อยเลย อันนี้หลักการเบื้องต้น ซึ่งแบงค์ เลียนแบบทำไม่ได้ นอกเหนือจากอันนี้เทคนิคที่ว่าด้วยความรวดเร็ว เห็นไหมจะมีทุกใบเห็นไหมครับ เราดู อันนี้ ถ้าไม่มืดไม่มีอันนี้มันมีแสงไฟเราจะได้เห็นชัด กับขยาย คือเขาจะกลับหัวกลับหาแบบเมื่อกี้50ก็จะกลับหัวนี่100ก็จะกลับตัวหนังสือก็จะกลับเห็นไหม ให้จับทางไม่ถูกเหมือนกับว่าร้อยเข้าไปอย่างเงี้ยร้อยเข้าไป ร้อยเข้าไป เหมือนร้อยเข้าไป กลับหัว ของแท้ ของเทียมทำไม่ได้ครับ แล้วก็มองที่ความละเอียด อย่างเงี้ยจะมองชัดมากเลย บรมฉายาลักษณ์นี่ก็มีทุกใบ เนี่ย ถ้ามองด้านของเทียมก็มี อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบอะครับแต่หมายถึงว่าถ้าจะ ดูเทคนิคที่ รวดเร็ว นี่มาไปที่แบงค์500แล้วอันนี้แบงค์เริ่มมีปลอมกันเยอะแล้วเห็นไหม เส้นนี้นะครับ ได้เม็ด นี่3อัน คือเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราดูพนักงานแบงค์ธนาคารเขาดูเร็วมากเขามีจุดดูแต่เขาไม่ได้สอนเรา เชื่อว่าพนักงานเขาคงได้รับการ เขาเรียกว่า ได้รับการสอนที่ดีเนี่ย และฝึกฝนที่ดี จุดแบบดูแบบรวดเร็วเห็นไหม เห็นไหม รู้ว่า ของเทียมไม่เรืองแสงขนาดนี้ อันนี้คือเรามีแสงไฟเป็นตัวล่อแล้วนะครับ ถึงดู แล้วดูที่ดอกจัน เห็นไหม ถ้ามองพลิกด้านนี้ไม่เห็นเลยใช่ไหมเห็นไหมนี่ เห็นไหม เห็นไหมครับ ดูดอกไม้เนี่ยเห็นไหม คล้ายๆเป็น 2-3 มิติเนี่ย ซึ่งของเลียนแบบทำไม่ได้ อันนี้คือนอกเหนือจากที่ว่าที่เราข้างต้นถ้าอยากจะดูรายละเอียดมาก มันมีวิธีดูอีกเยอะ เราจะดู ตรงนี้ก็มีอ่อนๆแต่ไม่เยอะเหมือนเหลี่ยมเมื่อกี้ ตรงนี้มีแบบไม่เยอะมาก แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่500 บาท ถ้าอยู่ที่สว่างไม่มีพลาดนะครับ เห็นไหม จุดนี้เป็นองค์ประกอบเลย รับรองไม่มีพลาดครับ ต้องหาให้เจอพวกนี้ โค้ดพวกนี้ถ้าไม่เจอก็คุณจะต้องพลาด อันนี้มาถึงแบงค์ที่ว่า ติด top 10 ที่ว่า <laughs> เยอะที่สุดในการปลอม เห็นไหม ดอกไม้เนี่ย ก็ทำเหมือนแบงค์500นะครับ อันนี้แบงค์ 1,000 บาท ถึงคราวที่แล้วนี่อันนี้คือแบงค์ของจริงของหรือของแท้หมดนะครับ ก็คืออย่างที่ปั๊มตรงนี้ 1,500 ไอ้ตรงเส้นพวกนี้ มันก็จะมีกลับหัวกลับหางนะถ้า50ก็จะกลับไปกลับมากลับหัว กลับข้าง คือมองด้านอาจจะเป็นมองอีกมิติหนึ่งบางทีอาจจะเป็นด้านหลัง มองมิติหนึ่งอาจจะเป็นด้านหน้า อันนี้มีไหม อันนี้แหวกแนวมาเลย1,000 อันนี้คือเขาจะสลักลงไปกับ คุณเห็นเส้นพวกเราเห็นเส้นไหม เส้นที่เป็นเนี่ยขีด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 เขาจะทะลุไปถึงนี่เลยนะแล้วตัวนี้ปั๊มทับอีกทีหนึ่งอันนี้ต่างกับแบงค์ 50แบงค์100แบงค์พันแบงค์20นะไอ้แบงค์500แบงค์100แบงค์50แบงค์20ต่างกันเลยนะ อันนี้จะปั๊มลงไปแต่ทะลุเห็นเส้นหลัง ซึ่งแบงค์500นี่ก็ทะลุเหมือนกันแต่เขาจะมีสลัก มีทะลุหน่อย แต่อันนี้จะทะลุเยอะทะลุคือหมดทั้งเส้นเลย แต่ไม่มีหมวด ด้านข้างก็จะเป็น มองเข้าไปก็จะเห็น ก็คือ มีบัวตรงเนี้ย อันนี้เบื้องต้นจับแล้วต้องมีน้ำหนัก ซึ่งถ้าของเทียมบางทีเขาจะเอาไปทาเทียน จะไปเอาเทียนเขาเอาเทียนไปให้มันเกาะ มีวิธีกรรมวิธี ให้มันมีน้ำหนักเท่ากัน เนี่ยอย่างเงี้ยจับมันก็จะมีน้ำหนัก ดูที่คล้ายๆดอกจันเห็นไหม พลิกด้านนี้ไม่มีเลยเห็นไหม ของแท้เป็นอย่างนี้ของแท้ต้องพลิก3มิติ พลิกมาด้านหลังดู อันนี้คือดูเบื้องต้นนะดูคร่าวๆที่ว่าจะดูรอดพ้นจาก การใช้จ่าย นี่เราจะเรียงไป เราจะเรียงตั้งแต่ แบงค์20ไปเลย แบงค์20เห็นไหมพอรู้นะ จะเรียงแบบเร็วหน่อย เราหาแสงอาทิตย์เลยนะแล้วเราฉายดูเบอร์ตรงเบอร์20เห็นไหมครับ แบงค์50เราหา เงาสะท้อนนะครับ มีทุกใบ แบงค์ร้อย มีมากมีน้อยเราหาให้ได้ เห็นไหม เงาสะท้อน พอแบงค์500ยิ่งทำเยอะขึ้นมาหน่อยแล้วเห็นไหม มีทั้ง สีทองกับสีออกม่วงๆเห็นไหม พอมาแบงค์พันนะ ก็คือแบงค์500กับแบงค์พันจะทำเยอะกว่าเขา เนี่ย ขอให้โชคดีนะครับแล้วก็ รอดพ้นจาก การใช้จ่ายที่ว่าจะมาหาเราแบงค์ปลอม ตอนนี้คงพอทราบแล้วเบื้องหลังในการ ดูแบงค์แท้ ในวิธีเร่งด่วน ยามเร่งด่วน ให้รอดจากการของแบงค์เก๊หรือแบงค์ธนบัตรปลอมนะครับให้รอดพ้นจากสิ่งพวกนี้ มีความสุขกันนะครับ